สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับ จิ๋วสตูดิโอคลิปนี้เนี่ยจะมาแนะนำวิธีการ screenshot แบบเต็มหน้าจอนะครับ แล้วก็ screenshot แบบเต็มหน้าจอเนี่ยเราสามารถ mark up เพื่อแก้ไข หรือว่าเพิ่มเติมไฮไลท์ได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ก็เวลาที่ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราอยากจะ screenshot หรือ capture ภาพหน้าจอ แบบใดแบบหนึ่งเนี่ยปกติแล้วมันจะ cap ได้ แบบไม่เต็มจอ ก็คือหมายถึงไม่เต็มหน้าเว็บไซต์นะครับ ในกรณีที่เราเปิดเว็บไซต์ต่างๆ เหล่านี้ ถ้าเรา capture แบบเก่าเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ วิธีการ capture เนี่ยก็กดปุ่ม Home กับปุ่ม Sleep พร้อมกัน ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นที่สแกนใบหน้าได้แล้วเนี่ยตั้งแต่ iPhone สิบ ขึ้นไปนะครับ ก็จะใช้ปุ่ม Sleep กับปุ่ม Volume Up กดพร้อมกันเพื่ออ ทำการ capture หน้าจอ ทีนี้ในกรณีที่ เราอยากจะ capture จอภาพแบบเต็มจอแบบตัว เว็บไซต์ตัวอย่างก็คือเว็บ Apple ตัวนี้นะฮะผมอยากจะ capture ให้มันเต็มทั้งหน้าจอเลย โดยที่จอภาพเราเนี่ยสั้นหรือเล็กนิดเดียว เวลาที่เรากด capture เนี่ยปุ๊บ ให้เราแตะที่ screenshot ซ้ายล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ตัวเลือกด้านบนนะครับว่า Full Page Full Page ตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราพอเลือกไปแล้วเนี่ยด้านข้างจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันสามารถให้เราเลื่อนดูคอนเทนต์ทั้งหมดของหน้าเว็บไซต์ที่เรา capture มาได้ เราสามารถตัดเหลือแค่ตามความต้องการได้โดยกดสัญลักษณ์ crop ที่มุมด้านบนนะครับซ้ายบน อันนี้ผมก็จะเอาแค่ สุดแค่รูปภาพประมาณนี้ กด Done เมื่อเสร็จสิ้น ทีนี้ ในกรณีที่เราอยากจะแก้ไข เราอยากจะแก้ไข ส่วนใดส่วนหนึ่งหรืออยากจะไฮไลท์ข้อความ ในกรณีผมเนี่ยอยากจะไฮไลท์ข้อความตัวนี้ iPhone เอส อี ผมก็จะทำการ เลือกที่ตัวปากกาเมจิกด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกสี ทีนี้อยากจะขีดเส้นใต้ เราก็เลือกไม้บรรทัดด้วย ผมจะขีดเส้นใต้เพื่อ ขีดเส้นใต้ข้อความ หรืออยากจะไฮไลท์ ไฮไลท์แบบใช้ไม้บรรทัดด้วยเพื่อที่ป้องกันที่เราลาก ลากเส้นไม่ตรงนะครับ ถ้าเกิดเราลากด้วยมือของเรา ทีนี้ในกรณีที่ เราทำการแก้ไขโดยการ mark up เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาที่เราอยากจะแชร์ออกไป เราก็กดที่สัญลักษณ์แชร์มุมขวาบนนะฮะ เราก็เลือกส่งไปทางอีเมลได้เลย หรือว่าส่งไปทางแอปพลิเคชันต่างๆ ส่งทาง Message ก็ได้นะครับ ทีนี้ในกรณีของผมเนี่ย ผมจะเซฟไปที่แอปไฟล์ เราก็เลือก Save to File นะฮะ เราเก็บไว้ที่ iCloud Drive เช่นเคย เสร็จแล้วกด Done เพื่อเสร็จสิ้น ทีนี้เวลาที่เรากด Save เนี่ย ก็จะมี Save พี ดี เอฟ to File อีกครั้งหนึ่ง หรือ ในกรณีที่บางคน กดลูกศรแชร์ออกไปแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องการจะกด Save อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราเลือก Delete ไปได้เลยนะครับ อ่า เพราะว่าเราแก้ไขแบบชั่วคราว แล้วก็ทำการส่งไฟล์เหล่านั้นเนี่ยออกไปได้ทันทีเลย จะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ของตัวเครื่องเพิ่มนะฮะ อ่า นี่ก็เป็นทริคสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็ถ้าท่านใดมีทริคใหม่ๆเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยตรงไหนเนี่ย เราสามารถคอมเมนต์ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะคอยมาตอบท่านด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้สวัสดีครับ